พิธาโพสต์พร้อมเดินจากไปอย่างผู้ชนะไม่เสียใจที่ต้องมาเป็นฝ่ายค้าน พิธาโพสต์ไม่เสียใจที่ต้องมาเป็นฝ่ายค้านอาจอภิปรายครั้งสุดท้ายในชีวิตทางการเมืองพร้อมเดินจากไปอย่างผู้ชนะลั่นยิ่งยุบเรายิ่งไปถึงเส้นชัยเร็วขึ้น วันที่ ห้า เมษายน หกสิบเจ็ด นายพิธาลิ้มเจริญรัตน์สสบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลโพสต์ข้อความผ่านทาง เฟซบุ๊ก พี ไอ ที เอ ลิ้มเจริญรัตน์พิธาลิ้มเจริญรัตน์ระบุว่าตลอดเจ็ดเดือนที่ผ่านมาผมไม่เคยเสียใจที่ไม่ได้เป็นคนบริหารถึงแม้จะชนะเลือกตั้งรวบรวมเสียงได้ก็ไม่น้อยกว่ารัฐบาลตอนนี้ถูกหยุดปฏิบัติหน้าที่กลางสภาก่อนโหวตนายกครั้งที่สองไม่ได้เสียใจที่ต้องมาเป็นฝ่ายค้านเพราะผมเชื่อฝ่ายค้านก็ทำงานเพื่อประชาชนได้ฝ่ายค้านเป็นส่วนสำคัญมากในระบบประชาธิปไตยไม่ได้เสียใจแม้ครั้งนี้อาจเป็นการอภิปรายครั้งสุดท้ายในชีวิตทางการเมืองของผมผมพร้อมเดินจากไปอย่างผู้ชนะไม่มีอะไรค้างคาใจยิ่งได้เห็นเพื่อนสสรุ่นหนึ่งรุ่นสองอภิปรายแบบนี้ผมในฐานะอดีตหัวหน้าพรรคอดีตแคนดิเดตนายกก็อดเบาใจและภูมิใจกับพวกเขาไม่ได้และมั่นใจว่าอะไรจะเกิดขึ้นกับพรรคพวกเราไปสู่การเปลี่ยนแปลงที่เราทวินหาได้แน่นอนเผลอๆการยุบพรรคจะยิ่งทำให้เราไปถึงเส้นชัยได้เร็วขึ้นด้วยซ้ำไปทุก action I A C T I O N ผมไม่เสียใจแต่เสียดายเสียดายโอกาสประเทศเสียดายความหวังศรัทธาและความคาดหวังของประชาชนที่มีต่อการเมืองเสียดายเวลาที่ผ่านไปและส่วนตัวแล้วเสียดายความเชื่อมั่นที่ผมในฐานะ voter ที่ตั้งแต่ราว สี่สิบสองถึงสี่สิบสาม เป็นต้นมาเคยมีให้กับพรรคแกนนำรัฐบาลและปัจจุบันที่ไม่ว่าท่านจะถูกยุบพรรคสักกี่ครั้งผมก็ตามโหวตให้พรรคท่านพรรคเดียวอย่างแน่วแน่มาตลอดไม่เคยเปลี่ยนแต่เจ็ดเดือนที่ผ่านมารวมถึงสองวันที่ตั้งใจนั่งฟังมาผมยังไม่แน่ใจว่าวาระของรัฐบาลชุดนี้คืออะไรกันแน่
สาวเจ้าของบริษัทรับถมดินอ้างถูกร้านสุกี้ชื่อดังเบี้ยวค่าถมกว่า หนึ่งจุดสาม ล้านบาทสาวเจ้าของบริษัทรับเหมาถมดินร้องอ้างถูกร้านสุกี้ชื่อดังอักษรย่อสุกี้ต่อบุฟเฟ่อันดับหนึ่งในกรุงเทพเบี้ยวเงินค่าถมที่กว่า หนึ่งจุดสาม ล้านบาทเวลา สิบนาฬิกาวันที่ ห้า เมษายน หกสิบเจ็ด ที่ศูนย์รับแจ้งความกองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลางถนนพหลโยธินจตุจักรกรุงเทพมหานครจากคิงแตงทีมสะพานใหม่พร้อมด้วยทนายเจสณัฐปกรณ์สุดชาพาผู้เสียหายสาวบริษัทรับเหมาถมที่ดินร้องกองปราบในกรณีรับจ้างรับเหมาเถมที่และปรับหน้าดินเพื่อก่อสร้างสำนักงานแห่งใหม่ของบริษัทสุกี้ดังย่านปทุมธานีในระหว่างทำงานปรากฏว่าเนื้อที่เพิ่มขึ้นมาจากที่ตกลงกันไว้ในสัญญาบริษัทสุกี้จึงร้องขอให้ถมดินในส่วนที่เกินมานั้นเพิ่มเติมให้เต็มพื้นที่โดยอ้างว่าให้มาวางบิลเรียกเก็บค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมภายหลัง จนกระทั่งงานถมที่ดินเสร็จสิ้นบริษัทรับเหมาจึงเรียกเก็บเงินส่วนเกินนั้นแต่บริษัทสุกี้ชื่อดังกลับเพิกเฉยไม่ชำระเงินให้โดยมีการเจรจากันหลายครั้งกลับได้คำตอบเหมือนเดิมว่ารอผู้บริหารประชุมเพื่อตัดสินใจกันก่อนจนระยะเวลากว่าสิบเดือนยังไม่ได้รับคำตอบ และการชดใช้ผู้เสียหายเกรงว่าเรื่องจะเงียบเพราะคู่กรณีเป็นบริษัทใหญ่ชื่อดังจึงมาขอความช่วยเหลือจากจากคิงแตงทีมสะพานใหม่พร้อมด้วยทนายเจสจึงพาผู้เสียหายเข้าแจ้งความที่กองปราบเพื่อลงบันทึกประจำวันไว้เป็นหลักฐานต่อไป